เมื่อฉันเจอคู่รักในแรงค์ EP 4
วีล่าลูอี้อย่างนั้นนะเหรอ ไม่ชอบซะด้วยสิ คู่รักยังไง คู่รัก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 จัดการมัน เงาไม่โดนใครที่กลับ เจ็บแค่นี้ไม่ถึงตายตายได้นะตายได้นะ จัดการมาดิคู่รักอะเอามาดิเอามาดิเอามาดิ มึงปล่อยได้ไงวะมึงออกจากสมาคมกูไปเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
รวบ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 ไม่โดนใครไม่โดนใครพี่เหี้ยกูโดนบ้างไอ้สัตว์เอ้ย พี่น้องเพลง Skibidi หกหักซิกมาไม่ได้นะ ความรักไร้ค่าจริงพี่แรกๆก็ดีหลังก็โยนไม่ถึงความรักเหรอ เงี้ยว L L
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ปิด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 เดี๋ยวเพื่อนร่วมทีมด่าไอ้ พี่มาแล้ววะเมื่อกี้พี่เน็ตไม่ค่อยดี
อีตอแหล
ตาย 0-5แต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีคู่รัก ก็แค่มีคู่รักสุดท้ายก็เล่นโง่อยู่ดี จบเกมนี้ไปแฟนคงผิดหวังตายห่า ผิดหวังในตัวมันไม่พอผิดหวังในตัวเมียมันอีกต่างหากที่เมียมันมองมันไม่ดี <laughs> นี่แหละวิดีโอส้มโง่นะ ปะบนจะแตกบนจะแตกบนจะแตก รวบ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  แพ้ไปซะ ไอ้เวนตะไลเงาควายนี่กูรวบสองเลยอยากหวันนี่ไง ยากหน่อยนะคู่รักเรามาอยู่ไม่ได้หรอกกลับไปนอนกอดแฟนมึงให้หัวร้อนกันอุ่นๆไปไปนู่นเฮโดเฮเดเราไปเล่นไป